บทที่สิบแปด มานีพูดว่า มานีจะไปบ้านย่าของจูใจ แม่คะ ทำไมมานีไม่มีย่าบ้าง แม่พูดว่ามานีมีย่า แต่ย่าไม่ได้อยู่ที่นี่ แม่จะพามานีไปหาย่าก็ได้ ที่บ้านย่ามีป้าและลุง มานีดีใจกอดแม่และพูดว่า มานีดีใจจะได้ไปหาย่า แม่ว่าถ้าเราไปหาย่าจะให้น้าอยู่เฝ้าบ้าน มานีพูดว่า มานีจะพาย่ามาอยู่ที่นี่ พ่อหัวเราะหึหึ แม่พูดว่า ถ้ามานีพาย่ามาได้ก็ดี